การออกกำลังกายกับโรคไม่ติดต่อ การออกกำลังกายในผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อมีข้อดีคือ สามารถควบคุมน้ำหนัก ลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะความดันโลหิตสูง ช่วยลดระดับไขมันร้ายในเลือด และช่วยลดความเครียดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ มาประเมินสุขภาพตนเองก่อนออกกำลังกายกันค่ะ ปรึกษาแพทย์ประจำตัวเพื่อวางแผนการออกกำลังกายให้เหมาะสม เลือกประเภทของการออกกำลังกายและระยะเวลาให้เหมาะสม เตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ เลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสม สังเกตอาการผิดปกติของหัวใจเช่น เจ็บหน้าอก คอ ไหล่ หรือแขนซีกซ้ายขณะออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายที่ดีสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจคือ การเดินอย่างน้อยวันละ 30 นาที 3-5 วันต่อสัปดาห์นะคะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ควรออกแรงแบบปานกลางหรือเบา เช่น เดินหรือปั่นจักรยานในสวน เดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ แกว่งแขน รดน้ำต้นไม้ และไม่ควรออกกำลังกายให้เหนื่อยจนเกินไปนะคะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับการใช้ยารักษาและการควบคุมอาหารค่ะ การออกกำลังกายที่สามารถทำได้เช่น การเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ ปั่นจักรยาน รำมวยจีน เต้นรำ และควรสังเกตอาการภาวะน้ำตาลต่ำขณะออกกำลังกายเช่น ใจสั่น หน้ามืด เหงื่อออกมากกว่าปกติ ควรมีลูกอมติดตัวเพื่อแก้ไขภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำด้วยนะคะ ข้อควรปฏิบัติที่สำคัญคือ สวมใส่รองเท้าที่เหมาะสม และเป็นรองเท้าปลายปิด เพื่อป้องกันบาดแผลจากการออกกำลังกาย และตรวจสอบแผลที่ฝ่าเท้าและนิ้วเท้าทุกครั้งหลังออกกำลังกายนะคะ